กับคุณหมอยาและสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่มาอบรม โครงการได้มาจากเทศไออบตกังเอนนะคะ โครงการราชดำริ การไอแนะนำการ ไอ นี้เบื้องต้น
ฟื้นคืนชีพ
พื้นฐาน
ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะคะ ก็ขอกล่าวนะคะเปิดงานโครงการพัฒนานะคะ ก็พัฒนาสุขาภิบาลในชุมชน เรียนท่านคุณหมอนะคะทั้งสองท่านและก็พี่น้องนะคะอสมและก็นะคะพี่น้องในชุมชนของเรานะคะ ได้มาร่วมนะคะเปิดงานในครั้งนี้นะคะค่ะเรียนท่านประธานดิฉันนาง อรุณรุ่งพระเนตรรำนะคะผู้ใหญ่บ้านคลองธรรมในนามคณะผู้จัดกิจกรรม ตามโครงการระบบสุขาภิบาลในชุมชนคลองธรรม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชประธานในการเปิดอบรมในครั้งนี้ บ้านหรือที่พักอาศัย ถือว่าเป็นปัจจัย ในพระราช ประสงค์นะคะงบนี้นะคะเราได้จากนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลกังแอนนะคะเราได้จัดกิจกรรมไปแล้วหนึ่งโครงการนะคะที่ผ่านมา แล้ววันนี้เป็นโครงการที่2นะคะในงบประมาณนะคะ10,000 บาทนะคะก็ได้นะแต่ละปีนะคะก็จะมีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นปีละ1ครั้งนะคะแต่เราโชคดีปีนี้นะคะในการจัดทำแผนนะคะจัดทำแผนโดยคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะได้ดำเนินการขอโครงการของงบประมาณโครงการพระราชดำรินะคะของในเขตนะคะส่วนนอกเขตก็จะเป็นของคล้ายๆพระราชดำริเช่นเดียวกันนะคะแต่ไม่นั่นเป็นโครงการของชุมชนนะคะโดยอสมนะคะได้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับนะคะสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะก็ปีนี้เพิ่งจะทราบนะคะว่าในเขตจะต้องมีคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะจัดทำแผนนะคะตรงนี้ก็นำเรียนให้พี่น้องได้ทราบนะคะ ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้นะคะก็ขอให้พี่น้องที่มาในวันนี้นะคะได้เก็บเกี่ยวเอาความรู้ท่านมาวันนี้ถือว่าท่านได้กำไรนะคะไปบ้านก็จะได้นะคะเอาความรู้ที่คุณหมอแนะนำให้พวกเรานะคะได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันฉะนั้นก็ถึงเวลาพอสมควรแล้วนะคะก็เรียนเชิญนะคะคุณหมอทั้งสองท่านนะคะได้เปิดนะคะงานในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
เลยสับสนนิดนึงเนาะก่อนหน้านี้เราเปิดโครงการสุขาภิบาลใช่ไหมคะ ค่ะก็เลยทำให้เอกสารสุขาภิบาลยังอยู่ผู้ใหญ่ก็เลยเข้าใจก็เลยเปิดแล้วเปิดอีก ของถามทุกท่านนะคะก็สวัสดีนะคะ ต้องแนะนำตัวไหมคะวันนี้นะคะก็ได้รับเชิญจากท่านประธานอสมนะคะให้มาเป็นวิทยากรในเรื่องวันนี้อบรมเรื่องอะไรนะทวนอีกรอบอบรมหมอหมู่บ้านเนาะ รู้สึกโครงการนี้ปีที่แล้วเราก็จัดใช่ไหมคะ ปีที่แล้วเราจะไม่ได้ใช้ก็ลืมเนาะอย่างหมอยาเหมือนกันอบรมทุกปีค่ะแต่ว่าเราไม่เคยได้ลงมือจริงไม่เคยได้ลงไม่ได้เวรไม่ได้ทำเราก็ลืมได้นะคะพอเจอเคสจริงเราก็ตกใจได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่มีโครงการแบบนี้เราก็คือมาฟื้นมาเขาเรียกฟื้นฟูความรู้เนาะมาทบทวนความรู้อีกรอบหนึ่งกับหมอปูจะมาให้ความรู้ซึ่งเดี๋ยวน่าจะมาช่วงหลังนะคะแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ยานะคะอันนี้จะมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะเดี๋ยวนั่งตรงนี้เลยเห็นหน้ากันบ่อยแล้ว <laughs> หมอยาหมอหมายถึงว่าเป็นเภสัชกรนะคะชื่อคุณหมอแปงนะคะเดี๋ยวให้หมอแปงคุยก่อนแล้วกันเนาะช่วงนี้นะคะวิทยากรเดี๋ยวเรียนเชิญคุณหมอแปงเลยนะคะ
เรียน ท่านผู้ใหญ่นะครับ และก็สวัสดี พี่น้องหมู่ 17 ทุกคนนะครับ ผมเภสัชแปงนะครับหมอแปงนะครับ ก็ ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทางหมู่บ้านนะครับ จัดโครงการแล้วก็เชิญ มาเป็นวิทยากรวันนี้เนาะก็ ถือว่าเป็นมา เป็นประจำปีแล้วกันเนาะ <laughs> เนื้อหาอาจจะคล้ายๆเดิมนะโดยเฉพาะเป็นยาสามัญประจำบ้านไหนใครรู้จักหรือเคยใช้ยาสามัญประจำบ้านบ้างไหมครับ เคยใช้ไหม ยามันเป็นปัจจัยสี่อ่ะไม่มีใครก็เรียกว่าอะไรนะ ความไม่มี โรคเป็นลาภประเสริฐใช่ไหมไม่มีใครแบบไม่ป่วยเนาะป่วยอาจจะป่วยเยอะป่วยน้อยอันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่ บุญแต่กรรมของใครที่ทำมาในชาติที่แล้วและชาตินี้เนาะหรือใครแบบดูแลตัวเองดูดีหน่อยก็อาจจะไม่ค่อยป่วยบ่อยหรือป่วยหนักนะแต่คงไม่มีใครไม่เคยป่วยเลยอ่ะอยู่นะครับขับถ่ายในห้องน้ำที่สุขถูกสุขลักษณะนะครับคราวนี้มาดูซิว่ายาถ่ายพยาธิมีอะไรบ้าง หนอนพยาธิมันก็มีประมาณ 3-4 กลุ่มเนาะตัวกลมใบไม้ตัวแบนแล้วก็สตองจีลอย นะครับ ทำให้เลือดคราวนี้เหลวเลยครับ ถ้าเลือดออกนี่ก็ไม่หยุดไหลเลยแหละพูดง่ายๆเนาะเลือดออกง่ายแล้วก็ไม่ยอมแข็งตัวสักทีเห็นไหมฮะทำให้ยามันออกครับถ้าไปกินคู่กับยาต้านมะเร็ง ตัวหนึ่งนะอิมาทินิบยาต้านมะเร็งตัวหนึ่งเนี่ยจะทำให้อาการข้างเคียงของยามะเร็งเนี่ย เพิ่มขึ้น เนาะปกติไอ้พวกยามะเร็งมัน นึกภาพตามออกไหม สมมติยาเบาหวานกินเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดเราก็ตัดให้เลย2 เม็ด ให้มันติดกันอยู่อย่างนั้นแหละอย่าเพิ่งแกะกับอีก2 เม็ด
จิตใจ หรือว่าน่าจะดีขึ้น ตอนนี้โสดนะคะก็ตอนนี้เล่น TikTok เป็นแล้วเนาะก็โพสหาคู่ใน TikTok เลย นะคะก็วันนี้ได้รับความรู้ดีไหมคะ ดีเนาะนะคะก็ความรู้ที่หมอแปงให้นี่คือใกล้ตัวมากๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่า คือเราเป็นอสมด้วยแล้วก็เป็นมีโรคประจำตัวเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหมคะหลายๆท่าน เราต้องกินยาใกล้ชิดกับการกินยาหรือไม่ต้องดูแลคนไข้ที่ต้องกินยานะคะเพราะฉะนั้นความรู้วันนี้ก็คือได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วก็ยังไงไหนขอดูยาซิไม่ใช่มันเป็นแป้งหมดแล้วบอกมันบี้หมดแล้วบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแนะนำการจัดเก็บยาเพิ่มขึ้นนะคะวันนี้ได้ความรู้ไปแล้วใช่ไหมว่าเก็บยังไงใช่ไหม นะคะไม่ใช่บางคนไปถึงปุ๊บจัดเรียงยาดีมาก
หมดเลย
<laughs> เหมือนเจนามบอกแกะหมดเลยแล้วก็ใส่ถุง หิ้วไว้เหมือนอะไรนะเหมือนขนม5 บาทใช่ไหมเอาไว้ นะคะก็วันนี้ได้รับความรู้มากก็เสียงปรบมือให้กับหมอแปงอีกรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะหมอแปงแกเปลี่ยนจากไปจ่ายยานะคะที่โรงพยาบาลมาสอนความรู้แบบนี้เนาะเพราะว่าที่
ได้พูดเยอะกว่า
ได้พูดเยอะกว่าเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลจับเวลา5 นาทีไม่ถึง5 นาทีเนาะ
คือ
เรียกรับยาปุ๊บ
เวลาจ่ายยาถ้าพูดกับคนไข้คนหนึ่งเยอะไอ้ข้างหลังมันตาเขียวปัดเลย เมื่อไหร่จะพูดเมื่อไหร่จะจ่ายสักทีอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะถึงคิวฉัน
เมื่อไหร่จะเสร็จสักที
ไปด้วยใช่ไหม เด็กเด็กน้อยอาจจะเป็นเด็กน้อยอยากช่วยทำกับข้าวเนาะได้แผลมาอันดับแรกทำยังไง ล้างน้ำสะอาดเนาะน้ำก๊อกเปิดไปเลยนะคะล้างให้สะอาดอันดับที่สอง เช็ดให้แห้งก่อนเนาะแดงกันอยู่ไหม ไม่ทาแล้วเนาะอันนั้นมันล้าสมัยแล้วเขาเก็บเข้าปลูกหมดแล้วไม่ต้องไปหาซื้อเด้อ แต่ถ้าไม่มียาทาเบตาดินอะไรไม่รู้จักล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งปิดแผลพอปิดแบบไหน
พลาสเตอร์ไหม
พลาสเตอร์ก็ได้ ผ้าก๊อซที่สะอาดก็ได้ เนาะมันหาซื้อง่ายขึ้นเนาะถ้าสมัยก่อนเวลาเราดูโทรทัศน์เป็นไงคะผ้าพัน แผลแค่นี้
ลงบ้างหรือยังคะมีใครเคยฝึกหรือยังได้ปั๊มหัวใจบ้างหรือยัง ไม่เคยเลยเหรอจริงเหรอ มีใครเคยฝึกไหมอสมเคยฝึกแล้ว อ่ะใครบ้างที่จะหยุดหายใจหรือหมดสติไปทราบไหม ทราบไหมเอ่ย เนาะ อ๋อหยุดหายใจไป เราต้องโทรบอกคนอื่นก่อนเนาะโทรเบอร์ไหนนะเมื่อกี้1669จะไปติดที่ไหนทราบ ไฟไหม้ ไปนะคะจะไปติดที่โรงพยาบาลสุรินทร์ที่ศูนย์สั่งการที่สุรินทร์นะคะเขาก็จะถามแหละว่าเป็นเหตุอะไรชื่อผู้ป่วยชื่ออะไรสถานที่พิกัดตรงไหนชัดๆเวลาโทรไปไม่ต้องหงุดหงิดเขาเด้อคนไข้ชื่อนี้ชื่อนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ตอนนี้อยู่ตรงศาลาคลองธรรมนะคะแกพิกัดเขาให้ชัดเจนจะได้มาถูกมาเร็วบอกไม่ถูกเขาก็มัวแต่วน10 รอบไม่มาสักทีก็บ่นช้าจังเลยอะไรเงี้ยใช่ไหม มาลูกมาข้อมือข้อพับอันนี้ก็มีแต่ถ้าสมมติคนไข้หมดสติไปแล้วเลือดมันจะสูบฉีดไม่ค่อยดีพวกปลายอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยจับไม่ค่อยได้มันอยู่ช่วงปลายแล้วอย่างเงี้ยค่ะตรงคอจะชัดสุดเนาะตรงคอโดยจับจากลูกกระเดือกลากลงมา มันอยู่ตรงร่องมันเห็นไหมคะสองข้างเลยจ้ะถ้าเป็นคนนอนอยู่อย่างนี้อ่ะลูกกระเดือกตรงกลางแล้วก็ลากลงมาข้างๆมันจะอยู่สองข้างเลยใช้สองนิ้วเนาะนิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ อ่ะเท้าส้นมือวาง เห็นไหมตรงกลางมันจะมีกระดูกหน้าอกเนาะไม่ใช่ข้างๆนะ อันนี้ซี่โครงเนาะไม่ต้อ กดเนาะ วางมือข้างไม่ถนัดแล้วก็มือข้างถนัดนะคะวางประกบกัน รอดแล้ว คุณอะไรปีเตอร์ ปีเตอร์ไม่รู้สึกตัวโทร1669ให้ด้วยพร้อม AED นะคะ AED คืออะไรทราบไหมเอ่ย AED คือเครื่องกระตุกหัวใจโรงพยาบาลเขาจะมีมาเนาะโอเคเสร็จแล้วเราก็ทำชีพจร10
ไม่ใช่หายใจ กระตุกหัวใจ
วินาที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่มีชีพจรค่ะเตรียมปั๊มค่ะ แล้วก็จับท่าเลยนี่กระดูกลิ้นปี่นะคะลิ้นปี่เนาะ ก็ใส่มือข้างไม่ถนัดแล้วก็ข้างถนัดเนาะ ถ้าเป็นผู้ชาย แล้วก็คิดได้เนาะมือเป็นอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเป็นผู้หญิง มือเราจะอย่างนี้ไหม
<laughs>
ลุงไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
ไม่ค่อยเลยนะไม่ค่อยเลยนะคุณลุง
ลุงจะปีนแขนแล้ว
เพราะว่าอะไรมันมีข้อเรียกร้องมีการเรียกร้องเรียนเยอะเนาะ ไม่ ลิ้นปี่เนาะเราจะใช้สองมืออย่างนี้แล้วก็เอาส้นมือต่อมานะคะไม่งั้นใช่
กระดูกตรงเนี้ยกระดูกตรงเนี้ย
เหนือลิ้นปี่นะไม่ใช่ตรงลิ้นปี่
ถ้าเป็นผู้ชายมันจะง่ายเนาะ ดูจากราวนมแล้วตรงกลางเนาะถ้าผู้หญิงดูจากราวนมได้ไหม
ราวนม ไม่ได้
ราวนมอยู่ตรงนี้
<laughs>
นมยา
เนาะอย่างนี้ ไม่ได้เนาะเพราะมันไม่มีแรงส่งในการปั๊มนะคะต้องแขนตึงแล้วก็ตั้งฉากกับพื้น90
แขนตรง
องศาเนาะขาแนบกับตัวคนไข้เลยนะคะ อย่างนี้ไหม
คล่อมไหม
อย่างนี้ไหม
ไม่ต้องคล่อมเนาะข้างๆ
ก็ไม่เนาะ แนบๆเนาะเพื่อแรงส่งนะคะเวลาปั๊มแขนตึงเนาะส่งแรงจากไหล่เนาะไม่ใช่แค่ทำแค่ข้อมืออย่างนี้มันจะเมื่อยแล้วก็ปวดนะคะ จังหวะนะคะเขาบอกว่าตามทฤษฎีเนาะต้องปั๊มให้ลึก 1.5 นิ้วถึง 2 นิ้ว เราไม่รู้หรอกเนาะเราไม่มีใครไปวัดไม้บรรทัดมาวัดหรอกต้องได้ 1.5 หรือ 2 นิ้วนะคะหรือ 5-6 เซนแต่ว่า มันจะมีไฟบอกเนาะว่าปั๊มถูกไม่ถูก อ่ะ อันนี้จะมีไฟขึ้นเนาะถ้าถูกมันจะขึ้นสีเขียวถ้าโดนซี่โครงมันจะขึ้นสีแดงนะคะถ้าสมมติใครอยากปั๊มเนาะ จังหวะก็คือ100 ครั้งขึ้นไป100 ครั้งต่อนาทีมันจะเป็น1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30มันจะ เร็วประมาณนี้ มันไม่ใช่1และ2เนี้ยมันจะไม่ปั๊มหัวใจคนไข้เนาะ อ่ะ เราจะให้ปั๊ม30 ครั้ง แล้วก็เป่าปาก2 ครั้ง แต่นี่เราไม่เป่าปากเนาะ เราแค่ปั๊มอย่างเดียวเนาะ30 ครั้งนะคะ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 25 26 27 28 29 30อ่ะอันนี้ถูกเนาะขึ้นสีเขียว ใช่ ถ้าไม่มีทำไงต่อ ปั๊มต่อแต่เป็นคนอื่น เป็นเพื่อนเรา เราจะไม่ปั๊มต่อเพราะว่าแรงเราจะหมดแล้วไม่งั้นประสิทธิภาพในการปั๊มไม่ดีเนาะ อ่ะ ถ้าสมมติอยู่คนเดียวก็ปั๊มอยู่เนี่ยจนกว่ารถจะมา
ก็ทำต่อไป
อยู่ ถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลก็จะเป็น เปลเป็นอะไรก็ สลับกันเนาะใช่แต่ถ้าอยู่ที่บ้านถ้าเราเจออยู่คนเดียวเนี่ยกว่ารถจะมาก็ปั๊มอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมงเนาะ หรือ อ่ะสมมติถ้าหนูปั๊มไปแล้วมือหนูเลื่อน มาทางซี่โครงมันก็จะขึ้นสีแดงเนาะ
ซี่โครงก็จะหัก จ้ะมันก็จะเสีย
เนี่ยเสียงมันจะแบบเหมือนกระดูกหักซี่โครงหักแต่เขาบอกว่าคือส่วนใหญ่คนไม่กล้าปั๊มเพราะว่าอุ้ยฉันกลัวเขาตายปั๊มแล้วซี่โครงเขาหักอะไรเงี้ยค่ะแต่คุณหมอก็บอกอยู่ว่าคุณปั๊มไปเถอะน่าจะได้ช่วยถ้าซี่โครงหัก แต่ว่าชีพจรขึ้นเอ้ยมีชีพจรมาก็ยังดีเพราะว่าค่อยเรื่องซี่โครงเราค่อยไปรักษาทีหลัง
จอดจอดจอด จอดตื่นจอดตื่น
จอไม่ตื่นทำยังไงต่อคะ
ก็ตรวจชีพจร
อย่าลืมแจ้งใครนะ
สองมือเลย จับเลยสองมือเลยจ้ะ
เพื่อนก็ได้โทร169ด้วยมีคนไข้ไม่รู้สึกตัวค่ะเพื่อนโทรให้หน่อย
บอกเลย
มีไหมมีไหม10 วินาที
พูดสิพูดสิบอกให้เพื่อนโทรให้หน่อย ช่วยโทรหาเพื่อนให้หน่อย
ที่ไหน ช่วยโทร1669ให้ด้วยค่ะ
ช่วยโทร1669ให้ด้วย
คนไม่รู้สึกตัวที่ศาลาบ้านคลองธรรม
เขาไม่รู้สึกตัวเลยที่หมู่บ้านคลอง
โทรศัพท์ไม่มีเน็ตโอ้ไม่มีเบอร์ไม่มีตังค์ทำไง
กรุณาเติมตังค์ด้วยค่ะ
อ่ะโอเคมีไหมคะ10 วิ10 วิมีชีพจรไหมคะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะทำยังไงต่อ อ่ะวัดตำแหน่งเลยค่ะ คนนี้เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ชาย
อันนี้หัว อันนี้ลิ้นปีแล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้
จ้ะ
คนที่เป็นผู้หญิงให้คุณถาวร
ลิ้นปี่ สองนิ้วค่ะ
ตำแหน่งใต้ราวนม
นี่ลิ้นปี่นะคะเสร็จแล้วเอาสองมือ ส้นมือทาบตรงกระดูกแข็งๆนี้เนาะแล้วก็ มาประสานจ้ะโอเค เดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะคะ เพื่อนช่วยตบมือให้จังหวะ30นะคะ
เพื่อนตบมือเป็นจังหวะ
พี่ขาชิดเกินไปค่ะ กลางหน่อย
กลางขา
พี่เหมือนเขาตีกอล์ฟอ่ะเขาจะแบบยืนให้แบบทะมัดทะแมงเราไม่เคยเล่นกอล์ฟใช่ไหม
เสมอ ไหลเสมอไหลเสมอไหล
ชิดตัวคนไข้หน่อยเนาะแล้วก็ไม่ต้องข้ามไหล่ไปมากเอาแบบเวลาเราออกแรงแล้วมันจะสามารถส่งแรงมาจากไหล่ได้ไม่ใช่ใช้แค่ข้อเนาะ ดูซิใครจะขึ้นสีเขียวสีแดงนะคะแขนตึงนะคะแขนตึง
แขนตึงเนอะ
เวลาเราทำมันจะต้องโยกมาค่ะเวลาสร้างบ้านอะตั้งฉากอะ
กดจากข้างบนกดจากข้างบนอย่างนี้
ส่งแรงจากไหล่เนาะถ้าเราส่งแค่ข้อมือมันจะปวดข้อมากเนาะโอเคถ้าได้เนาะเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวให้จังหวะนะคะ1 2 3 1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 24 25 26 27 28 29 30พอ
มาก มาก
แล้ว
เหนื่อยไหม ลองทำสัก1 นาทีรู้เรื่องเลย
ห้ารอบห้ารอบ
<laughs>
28 29 30 ห้ารอบเราจะมาเช็คชีพจร
เก่งมาก
จับที่
ไหม
รู้สึกตัวแล้ว
มีไหมคะ
5 รอบเลย
มีชีพจรยัง
มีแล้วค่ะแน่ใจ
ถ้ามีชีพจรเราปั๊มต่อไหม
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องเนาะ
ทำไงต่อถ้ามีชีพจรแล้วทำไงต่อ
ถ้ามีชีพจรแล้ว
จับตะแคง
เราก็หยุดปั๊มเนาะ แล้วก็ ปกติถ้าเคยเห็นที่หมอบีบอันนี้ไหม ที่โรงพยาบาล
ออกซิเจน
คุณหมอจะบีบต่ออยู่แต่จะไม่ปั๊มแล้วแล้วก็ให้คนไข้ ถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี้ยเราก็ให้คนไข้นอนตะแคงซ้ายนะคะ ถ้าเขาเรียกว่าท่า recovery คือท่าพักฟื้นเนาะโทษนะคะ ที่นอน ตะแคงซ้าย
เดี๋ยวคนเอาคน
นอนตะแคงซ้าย
จ้ะ โอเคแล้วก็
ขาตรง
ข้างนี้ ขาข้างนี้ขึ้นข้างหนึ่งจ้ะ
อ๋อ
ก็คือให้ตะแคงซ้าย
นอนท่านั้น
เราจะไม่ตะแคงขวาเพราะว่าฝั่งนี้จะมีเส้นเลือดใหญ่ถ้าเราจะตะแคงข้างนี้มันจะทับเส้นเลือด
อันนี้คือท่ารอนะท่ารอทีมมาช่วย
ที่ไป เส้นไหน อันนี้คือถ้ามีชีพจรแล้วเนาะ
อืม
ก็จะให้นอนตะแคงข้างนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่จับลูกนั่งนะ บางคนก็รีบลุกเลยค่ะ
เลือด
1669กำลังมาให้นอนรอท่านี้
ท่านี้
อ่า
ทางนี้เลือดมันจะวน
ต้องตะแคงซ้าย
ตะแคงซ้าย
เวียน ทางสายเลือดจะวนเวียนดี
เพราะว่า ไม่ให้ลุกนั่งเพราะว่าอะไร
วงเวียนหน้า
ก็ด้วยเพราะและการนอนก็คือทำให้เลือดมันไหลไปสมองได้เนาะ
ให้เลือดมันไปเลี้ยงสมองเพราะสมองมันขาดเลือดอยู่เมื่อกี้
ทีนี้ถ้าอยู่ท่านี้เนาะ
สมองมันอยู่
จับชีพจรอีกรอบด้วยนะ
รู้สมอง
จับชีพจรเรื่อยๆไม่ใช่แบบ
เวลาชีพจรมันกลับมาเนาะมันอาจจะร่วงไปอีกจับแล้วไม่เจอจับหงายปั๊มต่อเลยนะ
ไม่มีจริงเปล่า
ไม่ได้คุณหมอหาไม่เจอเลยอ่ะ
อ้าวชีพจรหายมีอยู่ จะได้ปั๊มอีกรอบโอเคจ้ะขอบคุณนะคะ
เมื่อคืนไม่ได้นอนใช่ไหมครับ
ได้ไหม ได้เนาะพี่ท่าแม่นมากจังหวะได้โอเคนะความลึกได้ดีเยี่ยมทั้งสองคนเลยนะคะตบมือให้ก่อนนะคะ
ขั้นตอน
ขั้นตอน ขอทวนขั้นตอนถ้าตอนแรกเราไปเจอคนไข้นอนหมดสติอยู่เราจะทำยังไง
ขั้นตอนอันดับแรก
มันต้องปลอดภัยที่สุด เหมือนที่เขาเหมือนไฟไหม้อย่างเงี้ยถ้ามันยังไหม้อยู่เราก็จะไม่เข้าไปช่วยนะคะต้องให้เหมือนดับเพลิงดับเสร็จก่อนหรือถ้า มี เหมือนต้องปลอดภัยก่อน safe ถ้า safe ไม่มีหมาไม่มีแมวช่วยจับหมาไว้ก่อนโอเคเราก็เข้าไปได้เสร็จแล้วไปดูเขานอนบนที่นอนนุ่มๆอยู่หรือเปล่า ถ้านอนนุ่มๆเราจะปั๊มยาก แรงในการปั๊มจะไม่ค่อยมีเราต้องเหมือนเอาเขาลงเตียงมาอยู่กับพื้นแข็งๆก่อนก็ค่อยปั๊มนะคะต่อไปทำยังไงต่อ
ลุก
ตบเรียก
ตบเรียกเลย
ชื่อเลยจอจอตื่น
จอไม่ตื่น
จอไม่ตื่นก็ตรวจชีพจร
อย่าลืมโทรบอกด้วยนะ
ไม่ตื่นแล้วต้องโทรเลยเพราะไม่ตื่น
10 วินาที
มีไหมมีค่ะ
ไม่มีเลยตอนนี้จอเริ่มอาการแย่
ถ้าสมมติไปเจอแบบ เฮือกอยู่ ก็สามารถปั๊มได้ที่ใกล้จะหมดลมเคยเห็นไหม ที่คนไข้จะตายแล้วแบบหายใจเฮือก
ต้องปั๊มได้เลย
ปั๊มได้ค่ะ จ้ะอันนั้นคือ ในไม่กี่นาทีเขาก็จะหมดลมไงเราก็ต้องปั๊มได้เลยเนาะ ถ้าเป็นผู้ชาย
แล้วก็ตรวจก่อน ปั๊ม
วัดตำแหน่ง
เล็งตำแหน่งไหน
กระดูกลิ้นปี่เนาะ ลิ้นปี่2 นิ้วมาลิ้นปี่นะคะแล้วก็ส้นมือวางกระดูกหน้าอกเอาข้างอีกข้างหนึ่งค่ะ ข้างหนึ่งมาต่อกัน อีกข้างหนึ่งมาต่อ จ้ะ
อย่างนี้เลย
ค่ะ แล้วก็เอามือมาประสานนะคะขาชิดตัวคนไข้เนาะ
แขนตรง
แขนตึง90 องศาแล้วก็จังหวะปั๊ม 1.5 ถึง 2 นิ้วนะคะความแรงก็100 ครั้งต่อนาทีขึ้นไปแต่รู้ตัวอยู่อย่างนี้เราจะปั๊มไหมเราจะช่วยไหม ทำยังไงช่วยเนาะสมมติ หยุดกัน อ๋อ อ่ะถ้าเขารู้สึกตัวดีเนาะ
ไม่ค่ะไม่ไปแล้ว
ไปค่ะนี่ จ้ะคนช่วยอยู่ข้างหลังนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร Heimlich maneuver
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยไม่มี
กางขาออก
นะคะ
กางขาก่อน
กางขาออก
สอดแขนสอดขาเข้าไป
ทำมืออย่างนี้
กำมือ
ไหนลิ้นปีตรงไหน ลิ้นปี ไหนวะ ตรงนี้เนาะ ทำเป็นกำปั้นนะคะ เราจะกระทุ้งตรงลิ้นปีเขา
กระทุ้งตรงลิ้นปี่
มันเป็นการกระทุ้งที่จุกมาก ดังนั้นเราจะไม่ทำเล่นเนาะต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆคือมีอะไรติดคอจริงๆเนาะ
ทำเล่นๆจุกเลยนะ
มันจะกระทุ้งในแนวนี้อย่างเงี้ยค่ะ
สุดแรงเราเลยอ่ะ
ขึ้น
ปึ๊ก ดึงมาหา
ใช่ เนี่ย
อุ้งมือไอ้สันมือ
อย่างเงี้ยดันเหมือนกัน3 ครั้งเหมือนกันอันเนี้ยเหมือนกับลักเจลลี่ปีโป้อะไรเงี้ยก็จะช่วยได้
ถ้าเป็นไซส์
เอาคือตัวขาเขาอยู่กับเราเนาะมันก็จะไม่ตกอยู่แล้วนะคะ
ให้เขาคว่ำหน้าลง
ก็กระทุ้งไปเหมือนกันเมื่อกี้3 รอบนะคะก็จะจุกแล้วก็จะออกเหมือนกันเนาะ
ใช่
อันนี้หลังให้
ด้านหลังเด็กด้านหลังเด็กนอนข้างคว่ำแบบนี้เลย
เด็กเอา มื อจับคอไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ขาอยู่กับเราแล้วก็กระทุ้งไป3 รอบนะ
กระทุ้ง ตรงกระดูกเลยใช่ไหม
ตรงเอวข้างหลังคออ่ะ
นี่
ถ้าเป็นเด็กขนาดนี้นะครับ อันนี้พูดถึงกรณีเด็กขนาดนี้เนาะ
นี่ไซส์นี้นะไซส์นี้ไซส์เล็กๆไหนยาทั้งเรื่องการดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวเนาะแต่ถ้าใครมีปัญหามีข้อสงสัยนะคะสามารถที่จะสอบถามกับหมออนามัยเนาะอย่างของกังแอเราก็มีคลินิกหมอครอบครัวใกล้ๆนะคะแล้วก็ฝ่ายเวชกรรมสังคมก็ทั้งหมดนี้แหละนะคะพร้อมให้ความรู้นะคะอยากให้เราให้ความรู้เรื่องอะไรก็แค่แจ้งเราเราก็จะมาส่งต่อให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
ผ่านข้าว